โอ้โหสุดยอดครับ ท่านผู้ชม นี่เราก็อยู่คลองนะครับ คลองริมบึง โอ้โหทุลักทุเลเหลือเกิน อาจารย์เราก็เตรียมแล้วครับ นี่ครับ อาจารย์เราก็เตรียมแล้วครับ พลังโสม โอ้โหพลังโสมครับไปพึดเลย ท่านผู้ชม แน่นอนครับ เดี๋ยวก็มาชมมะพร้าวตกน้ำริมลงคลองเหมือนเดิมนะครับ พลังโสมครับ นี่แน่นอนครับไปพึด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 เลย นี่ครับพลังโสม พลังโสมนะครับ ขึ้นให้บึดบึดบึดเลย นี่ครับ ยังไงครับพลังโสม นี่ครับ นี่ พลังโสมครับแน่นอน นี่ครับนี่พลังโสม เรียบร้อยครับ พลังโสมเจอพลังโสมเข้าไปครับ นี่ครับพลังโสม ลงมาแล้วนะครับพลังโสมเรา แน่นอน พลังโสมพลังโสม นี่ครับพลังโสม ลูกมะพร้าวลอยเต็มคลองเลยครับลอยกิ้งไปกิ้งมาเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ อาจารย์ก็ลงมาแล้วนะครับ แน่นอน สวัสดีครับ นี่ครับ อาจารย์ก็ลงมาแล้วนะครับสวัสดีครับที่ริมคลองนะครับสวัสดีครับ